นะคะ ฝากถึงอาจารย์อึ่งเผ้านะคะ หนูไม่รู้ว่าอาจารย์หมายถึงใครนะ เป็น FC ต้อง รักศิลปิน ให้ถูก ให้ถูก เป็น FC อย่าอะไรวะ อย่ารักศิลปินแบบผิดผิด เนาะโอเค อยากจะบอกให้อาจารย์อึ่งเผ้าฟังนะคะ พวกเราอายุ50 60 70นี่คือ FC ของอุ๋งอิ๋งส่วนมากคืออายุ50 60 70เนาะพวกเรามีวุฒิภาวะ นะคะ หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอาจารย์อึ่งเผ้า เป็นนักแต่งเพลงมา9 ปีเนี่ย หรือ10 ปีอะไรก็ไม่รู้ทำไมอาจารย์ไม่มีชื่อเสียงเลยทำไมไม่มีใครรู้จักอาจารย์หนูก็เพิ่งรู้จักวันนี้วันที่คุณมาด้อยค่า ศิลปินที่เขาร้องเพลงแบบสุภาพเรียบร้อยเนี่ย หนูก็ไม่แปลกใจค่ะ เพราะอาจารย์มีความคิดที่เป็นลบ อาจารย์ไม่ได้มีวุฒิภาวะของคำว่าอาจารย์ที่น่าศรัทธาเชื่อมั่นมุมมองของอาจารย์ชอบคนเขี้ยวชอบคนแรดชอบคนทางขา สังคมไม่ได้ชอบเหมือนอาจารย์นะคะ คนที่ประสบความสำเร็จคนที่เขามีรางวัลการันตีคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยอาจารย์กลับมาด้อยค่าเขาหาว่าเขาร้องเพลงไม่ผ่านแต่อีกคนเนี่ย นะหนูไม่อยากใช้คำว่ากะเลกะราด ความสำเร็จยังไม่เคยมีแต่ก็ไปชื่นชม จะชื่นชมมากชื่นชมน้อยแต่อาจารย์ก็ไปชื่นชมเขาแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จ แต่อาจารย์กลับมาด้อยค่าเขาแบบเนี้ย ไปคิดเอาเองค่ะ ว่าอาจารย์เป็นคนแบบไหน อาจารย์ด้อยค่าคนที่เขาประสบความสำเร็จแต่ไปชื่นชมคนที่ล้มเหลวเขาไม่เคยมีผลงานค่ะ เสียงกะแงบแงบแงบคือแดกเป็ดไปพันโตจังสิแหม หนูไม่เข้าใจค่ะว่าอาจารย์ทำไมคิดแบบนี้ และขอร้องนะคะ อาจารย์ไม่ได้เป็นญาติกับพวกหนู หนูก็ไม่รู้จักอาจารย์หนูรู้จักแต่ออ การที่อาจารย์มาวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าคิดว่าเป็นอาครูบาอาจารย์ อาจารย์ต้องพูด เป็นกลางค่ะสองช้อย หนึ่ง อ๋ออีกคนก็เหมาะคนนี้เหมาะที่จะเด้าจะเด้งบุคลิกเขาใช่เลย แต่อีกคนนึงอุ๊ยเขาไม่ใช่คนเด้าอ่ะ แต่ทำไมเพลงเขาออกมาแล้วมันน่าดู มันเป็นอีกไลฟ์สไตล์หนึ่งที่ดูแล้วประทับใจ ดูแล้วมันตื่นตาตื่นใจแล้วมันมีความ ละมุน มีความมีมารยาทหรือมีความสวยงาม เหมือนกับน้องรักษาวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮา ร้องเรียบร้อยก็ดูดีร้องเรียบร้อยก็น่าฟัง ดีใจนะครับที่ลูกหลานของเรารักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมคำว่าลำเพลิน ทำไมอาจารย์ไม่พูดแบบนี้คะ มัวแต่คิดลามกจกกระเปดนะมัวแต่คิดเรื่องวางขาให้ทางขาให้แลดให้เคี้ยวจังเสีย ก็คิดอยู่อย่างนี้ไงสังคมบ่ได้มักคนเคี้ยวค่ะตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่บอกว่าให้รักนวลสงวนตัวหนูไม่รู้ว่าพ่อแม่อาจารย์สอนอาจารย์ยังไงแต่พ่อแม่หนูสอนมาเช่นนี้ขอโทษจงเอ่ยถึงพ่อแม่นะคะ หนูไม่รู้ค่ะ แต่พ่อแม่หนูสอนว่าให้รักนวลสงวนตัว ทำอะไรก็ทำพอดีแล้วต้องดูสังคมด้วยว่าสังคมเขาชอบอะไร และถ้าคนมันใช่เขาไปทางโน้นเขาก็ถูกแต่อุ๋งอิงคุณไม่มีสิทธิ์ อาจารย์ไม่มีสิทธิ์มาบังคับให้น้องแรดหรือเคียวค่ะ อาจารย์ชอบเคียวชอบแรดก็ไปค่ะไปหาอีดากดำเลย มักไผมักมั่นค่ะ ไม่ควรมา ด้อยค่าหรือไม่ควรมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าผ่านไม่ผ่านไม่มีใครถามอาจารย์ การที่เขาทำศิลปินสร้างศิลปินขึ้นมาสักคนเนี่ยเขาสร้างจากอะไรรู้ไหม เขาสร้างจากความนิยมของ FC เขาจะทำแบบไหนให้ FC ประทับใจเขาจะสร้างยังไงเขาจ้องเขาเจาะ ที่ตลาดก่อน ทุกวันนี้มันเป็นยุคโซเชียลเขาจะต้องมาซาวผู้บริหารหรือคนที่จะเสนอให้ศิลปินเขาร้องเพลงอะไร เขาดูแล้วว่าตลาดต้องการแบบนี้ ส่วนอาจารย์ชอบเคี้ยวชอบเด้าชอบดากดำก็ไปค่ะไปค่ะ ไม่ควรบังคับให้อุ๋งอิงต้องมาเด้ามาเด้งหรือมาเคี้ยว ไม่ใช่แนวของเขาและ FC อย่างดิฉันหนูเดียนเนี่ยบ่มักค่ะ เราพอใจศิลปินเป็นแบบนี้คุณอย่ามาใช้คำว่า หนูไม่รู้ว่าคุณว่าใครนะอาจารย์หน้าอึ่งอ่างอึ่งเผานะ แต่รู้สึกใช้คำว่ารักศิลปินต้องรักให้เป็น ต้องไม่ให้เขาหลงทางทุกวันนี้อุ๋งอิงมาถูกทางที่สุดแล้ว เดี๋ยวนี้ประชาชนลูกหลานบ้านเฮานี่ มันไปหลงค่านิยมต่างประเทศพุ้นน่ะ ไปเกาหลีพุ้นน่ะ ถอดผ้า บางคนถ้าแก้ผ้าได้เขาก็จะแก้แล้ว แต่มันน่าเบื่อ ไม่ได้มักคน บ่มักคนถอดผ้า เราชอบดูศิลปินที่พอดีพองาม เต้นจังใดก็เป็นตาฮัก จะอะไรนักหนา นี่คือตัวอย่างที่ดีของสังคม ทำไมอาจารย์มองไม่เห็น ทำไมต้องมาด้อยค่า ทำไมต้องมาบังคับ บ่เข้าใจค่ะ ไม่จบไม่สิ้น วิพากษ์วิจารณ์อยู่หั่นละ ผีเจาะปากให้เว้าติค่ะ คิดว่าเป็นอาจารย์แล้วคนอื่นจะวิพากษ์วิจารณ์อาจารย์ไม่ได้หรอคะ ในฐานะที่หนูเป็นผู้ชม เป็นผู้บริโภค หนูชอบมองศิลปินแบบอุ๋งอิ๋ง แต่หนูไม่ชอบศิลปินที่มันเกินไปแบบอีดากดำ มันเยอะเกินไปค่ะ และก็เข้าใจเปรียบเทียบเหลือเกินนะคะ รู้สึกจะอยู่มุมมืด เชียร์อีดากดำมานานแล้ว มันไม่มีแสงไง เชียร์จะตายอยู่แล้ว มันก็เป็นได้แค่นั้น มีโอกาสจะไปอัดเพลง ไปไม่รอดค่ะ ความจำไม่ดี สีแต่น้อยนะคะ ฮู้จักบ่ค่ะ สีแต่น้อย หนูไม่ชอบเลย ไม่จบสักที ลามปามมาถึง FC หาว่า FC สิพาศิลปินเสียคน คนที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ คุณมองได้แค่นี้หรือ แค่คุณไปชื่นชมคนล้มเหลวนี่คือคุณไม่ผ่านค่ะ ระดับสกิลการเข้าใจนะ ความคิดเห็นของคุณก็ไม่ผ่านแล้ว คุณบังคับให้เด็กคนหนึ่งที่เขาเรียบร้อย ให้เขาเคียวให้เขาแรดจังสิไหมคะ ความคิดของคุณแย่มากนะคะ ทำไมคุณไม่แยกแยะว่า เออ คนนี้ก็ เออ เขาก็เก่ง เขามีความเรียบร้อย เขาก็เหมาะที่จะร้องหมอลำ แต่ถ้าจะมาแนวนี้ก็น่ารักไปอีกแบบ ทำไมคุณไม่พูดแบบนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นอาจารย์นักแต่งเพลง พอ FC เข้าไปถล่ม โอ้โห ศิลปิน ถ้ามี FC แบบนี้ก็ไม่ดีนะคะ FC น้องไม่ดีตรงไหนคะ อย่างน้อยพวกเราก็ชื่นชมแยกแยะค่ะ เราชื่นชมคนที่มีความสำเร็จ แต่เราไม่ชื่นชมคนที่ล้มเหลว เพราะมันไม่มีอะไรให้ชื่นชม อาจารย์อย่าพูดเอามัน อย่าพูดเอาแต่ใจตัวเอง ก็นี่เด้าดี เด้าดีก็ชอบเด้าก็ไปหาเด้าเลย พูดมาได้ยังไง ร้องแบบนี้ไม่ผ่าน ต้องเด้า ต้องเคี้ยว ต้องแรด เขาเรียบร้อยอยู่แล้ว จะไปบังคับให้เขาแรดเขาเคี้ยว คุณก็ไปปั้นค่ะ มักอีเด้าอะ ไปอยู่กับอีเด้าเลย แต่งเพลงให้อีเด้าเลย ดูซิว่าเพลงที่คุณแต่งให้อีเด้าอะ จะได้สักกี่วิว ที่แน่ๆผ่าน500,000วิวให้ได้ก่อน ดูซิว่าระหว่างเรียบร้อยกับเด้าสเปสปาเด้าสยดสยองเด้าดากดำไปนะ คนเรามันต้องมีความพอดีค่ะ เขายังเด็กอยู่ เขายังขายความสดใสขายความน่ารัก ไม่จำเป็นต้องเด้าไม่จำเป็นต้องแรด แค่ยิ้มก็ดูได้แล้ว นี่คือเด็กค่ะ คุณจะบังคับให้เด็กแรดแบบนี้เหรอ เคี้ยวจังสีบอก คิดได้เนาะเป็นถึงครูบาอาจารย์ไหม ตอนแรกว่าจะไม่พูดแล้วนะประเด็นนี้ แต่พอไปดูมา FC จะต้องพาศิลปินในทางที่ถูกที่ควร ศิลปิน FC ไม่ได้พาศิลปินไปที่เลวร้ายนะคะ คุณดูสิ คนที่พวกเรายกย่องชื่นชมเขา เขาได้รางวัลกี่รางวัลแล้ว เขาช่วยเหลือสังคม เขาเป็นลูกกตัญญู ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ว่ายังนับถือศรัทธายังเรียกหาเขา ถ้าอาจารย์อึ่งเผาคิดได้แค่นี้ก็เงียบไปเลยค่ะ ไปชื่นชมอีดากดำไม่ต้องมาเปรียบเทียบกับผอ. จบนะคะ รำคาญ